คุณออกแต่ มาตรการที่เป็นไม้เรียวอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องมีขนมให้เขาด้วยว่าถ้าทำแล้วเนี่ย เขาจะสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยที่รัฐเนี่ยช่วยเหลือเยียวยามีการสนับสนุนต่างๆ ทุกๆครั้งที่มีการควบคุมคุณต้องคิดถึงมาตรการเยียวยาควบคู่กันไปเสมอ ถ้ายังทั่วหน้าทั้งประเทศไม่ได้งบประมาณอาจจะยังไม่เพียงพอหรือว่ายังจัดจัดสรรไม่ได้แต่ละจังหวัดที่คุณไปล็อกดาวน์เขาไว้เนี่ยก็ควรจะต้องมีการเยียวยาอย่างทั่วหน้าภายในจังหวัดนั้นทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้าจังหวัดตอนนี้ที่มีการออกมาตรการ เข้มงวดสูงสุดเนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะศิริกัญญา ตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจค่ะ ถึงแม้ว่าตัวรัฐบาลเองเนี่ยจะยังไม่ได้ออกมาตรการที่เป็นมาตรการล็อกดาวน์ของทั้งประเทศนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูประกาศของแต่ละจังหวัดที่ผู้ว่าออกเองเนี่ยเราจะเห็นว่าสถานการณ์เนี่ยมันแทบจะไม่ต่างกับตอนเมื่อต้นปี หกสาม ที่ผ่านมาที่มีการปิดสถานบริการสถานประกอบการต่างๆนะคะถ้าเราดูอย่างในกรุงเทพมหานครก็ได้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็เพิ่งจะมีคำสั่งเกี่ยวกับการปิดร้านอาหารนะคะไม่ให้มีการนั่งกินในช่วงหลังสามทุ่มนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า ผู้ประกอบการเนี่ยก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากอย่างย่านเนี่ยที่ใกล้ๆสภาอย่างเช่นที่ถนนประดิพัทธ์นะคะซึ่งเคยเป็น ย่านที่เอาไว้ทานอาหารโต้รุ่งกันเลยก็ว่าได้หรือว่าเปิดจนถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยก็กลับมาเงียบสงัดมากในช่วงหลังสามทุ่มที่ผ่านมานะคะ เราก็เข้าใจดีว่า ตัว ไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดเองหรือว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็มีความต้องการที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยให้มันอยู่ในระดับที่ศักยภาพสาธารณสุขสามารถรองรับได้มีเตียงเพียงพอมีอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจเพียงพอ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อออกมาตรการควบคุมก็ต้องมีการออกมาตรการเยียวยาออกมา ควบคู่กันไปเสมอนะคะเพราะว่าเมื่อคุณสร้างผลกระทบนะคะก็ต้องมีการชดเชยความเสียหายอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งที่ที่รัฐทุกประเทศทั่วโลกเขาปฏิบัติกันนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยอาจจะต้องรอหน่อยเพราะว่าหลังจากที่มีประกาศไปตั้งแต่ประมาณช่วง สิบเก้า ธันวาปลายปีที่แล้วนะคะสำหรับจังหวัดสมุทรสาครจนถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้ความชัดเจนในเรื่องของมาตรการเยียวยาประเด็นที่สองของเรื่องของมาตรการเยียวยาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้คนยอมปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่รัฐทำให้ที่รัฐต้องการให้ประชาชนปฏิบัติตามแล้วเราก็เห็นได้ชัดว่าคุณออกแต่ มาตรการที่เป็นไม้เรียวอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องมี ขนมให้เขาด้วยว่าถ้าทำแล้วเนี่ย เขาจะสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติได้โดยที่รัฐเนี่ยช่วยเหลือเยียวยามีการสนับสนุนต่างๆซึ่งอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องของการจ่ายเงินเงินสดอย่างเดียวนะคะเรื่องของการช่วยเหลือ ค่าครองชีพอื่นๆที่มันยังวิ่งมันยังเดินอยู่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยมีแรงจูงใจที่จะปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมของรัฐด้วยแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรีคุณภาพชีวิตไม่ได้ตกลงมากด้วยค่ะ เรื่องของมาตรการเยียวยาที่ผ่านมาเราก็จะเห็นออกมาค่อนข้างหลากหลายนะคะอันที่เป็นเป็นวงเงินใหญ่ที่สุดก็คือมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่มีการจ่ายเงินให้กับประชาชน ห้าพัน บาทต่อเดือนแต่นอกจากนี้ก็จะมี อื่นๆอีกอย่างเช่นมาตรการให้ซอฟท์โลนกับผู้ประกอบการต่างๆนะคะซึ่งปรากฏว่า ตรงนี้แหละที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือธนาคารพาณิชย์มากกว่าที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยหรือว่า เอส เอ็ม อี เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ข้อกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากจนกระทั่ง เอส เอ็ม อี ที่เป็นรายย่อยจริงๆที่ไม่เคยมีสินเชื่อกับธนาคารเลยเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงตัวซอฟท์โลนตรงนี้ได้ทำให้สุดท้ายแล้ว กลายเป็นลูกหนี้ชั้นดีของธนาคารพาณิชย์ที่อาจจะมีวงเงินไม่ได้สูงมากกลับกลายเป็นได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่ต้องถอดบทเรียนมาว่ารอบที่สองเนี่ยที่มีการแพร่ระบาดอีกครั้งแล้วเราจะทำยังไงใช่ไหมคะแน่นอนว่าทางสภาเองก็มีความคิดนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็เตรียมกฎหมายที่จะมีการแก้ไขตัวพรกซอฟท์โลนตรงนี้อยู่นะคะแต่ว่าก็น่าเสียดายที่สภามาปิดไปซะก่อนก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีการนำเข้าสู่การพิจารณาในเร็ววันนี้ อันนี้ก็เป็นต้องมีการถอดบทเรียนอีกเช่นเดียวกันว่าจากเราไม่ทิ้งกันรอบแรกนะคะที่จ่าย ห้าพัน บาท สาม เดือนกับ คนประมาณ สิบหก ล้านคนเนี่ยเราจะสามารถที่จะปรับปรุงการจ่ายเงินเยียวยาในรอบที่สองได้ยังไงบ้างนะคะประเด็นแรกก็คือเรื่องของการ ความครอบคลุมและการพิสูจน์สิทธิ์ที่มันเป็นปัญหามาโดยตลอดความครอบคลุมนะคะก็อย่างเช่นว่าคนที่ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคนที่บ้านไม่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ทำให้การเข้าถึงเนี่ยค่อนข้างยากลำบาก จะพูดยังไงให้เห็นภาพดีนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยรอบแรกเนี่ยมันมีการตั้งโต๊ะนะคะเพื่อรับ ทำ ลงลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะตามชุมชนต่างๆเนี่ยถ้าเราเดินไปเราจะเห็นเลยว่ามีการตั้งโต๊ะรับทำลงทะเบียนนะคะโดยคิดค่าบริการหนึ่งร้อยบ้างสองร้อยบ้างบางรายเนี่ยบอกว่า คิดห้าร้อยแล้วก็รับประกันด้วยว่าจะได้รับเงินตรงนี้แน่นอนเนี่ยค่ะการที่มันมีอุปสรรคในด้านของการใช้เทคโนโลยีต่างๆมีคนที่ออฟไลน์ที่ยังเข้าไม่ถึง บริการอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยทำให้เกิดช่องว่างที่นำไปสู่การ หาผลประโยชน์ของคนอีกกลุ่มหนึ่งอีกเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ยรอบนี้นะคะต้องพูดเลยว่าต้องมีทั้งออนไลน์แล้วก็ต้องมีทั้งออฟไลน์ด้วยซึ่งเราสามารถที่จะจัดออฟไลน์ได้โดยที่ไม่เกิดการแออัดนะคะอย่างเช่นที่ศาลากลางจังหวัดต่างๆหรือว่าที่ ที่กระทรวงการคลังเองก็ดีสามารถที่จะให้คนมาลงทะเบียนได้อาจจะเป็นตามวันเกิดนะคะคุณเกิดวันจันทร์คุณมาวันจันทร์คุณเกิดวันอังคารคุณมาวันอังคารแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยลดการแออัดในการลงทะเบียนได้แล้วก็ไม่ตัดสิทธิ์คนที่ยังไม่มี เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าอินเทอร์เน็ตเองก็ตามนะคะประเด็นที่สองที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของการพิสูจน์สิทธิ์ต่างๆว่าตกลงคุณได้รับผลกระทบจริงไหมคุณเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระจริงไหมต้องมีการถ่ายรูปนะคะส่งกลับมาที่แอปพลิเคชันต้องมีการลงพื้นที่ส่งคนไปดูบ้านจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถามว่าในเชิงหลักการเราควรจะต้องเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆ ถูกไหมถูกต้องแต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยความล่าช้านะคะการกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยถ้ามันทำเกินความจำเป็นแล้วเราไม่ได้มีวิธีการที่ที่มันมีประสิทธิภาพมากพอมันจะกินระยะเวลายาวนานมากอย่างรอบที่แล้วนะคะเริ่มประกาศว่าจะเยียวยาตั้งแต่เดือนเมษายนคนที่ได้เงินล่าสุดคือมิถุนายนก็คือว่าสุดท้าย สามเดือนที่จะได้รับ ห้าพัน บาทเนี่ยก็มากระจุกรวมอยู่ในแค่เดือนสุดท้ายเดือนเดียวแล้วก็ได้รับเงินไปก้อนใหญ่ๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่ง แน่นอนว่าโอเคเขาได้รับเงินครบแต่ว่าคนคนที่หาเช้ากินค่ำเขารอไม่ได้ทุกๆเดือนมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมันก็ต้องมีการกู้หนี้ยืมสินไม่ว่าจะเป็นในระบบนอกระบบเนี่ยเพื่อมามากินมาใช้ไปในแต่ละเดือนก่อนนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งที่ความล่าช้ามันก็นำมาสู่ความไม่ยุติธรรมได้อีกเช่นเดียวกันก็เป็นสองเรื่องที่อยากจะช่วยให้ทางรัฐบาลเนี่ยถอดบทเรียนจากเราไม่ทิ้งกันหนึ่งนะคะหากจะต้องมีการ เยียวยาในรอบที่สอง เรียกอาจจะเรียกว่าเราไม่ทิ้งกันสองเนี่ยก็ขอให้ ทำ ในลักษณะที่ ถามว่าต้องถ้วนหน้าไหมนะคะถ้าถ้วนหน้าได้ก็จะดีมากแต่ที่สำคัญคือต้องทำเป็น area base เป็นแต่ละพื้นที่นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมาตรการต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกันแต่ละจังหวัดมากนะคะทุกๆครั้งที่มีการควบคุมคุณต้องคิดถึงมาตรการเยียวยาควบคู่กันไปเสมอดังนั้นถ้ายังถ้วนหน้าทั้งประเทศไม่ได้งบประมาณอาจจะยังไม่เพียงพอหรือว่ายังจัดจัดสรรไม่ได้แต่ละจังหวัดที่คุณไปล็อกดาวน์เขาไว้เนี่ยก็ควรจะต้องมีการเยียวยาอย่างทั่วหน้าภายในจังหวัดนั้นทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้าจังหวัดตอนนี้ที่มีการออกมาตรการ เข้มงวดสูงสุดเนี่ยนะคะที่ไม่ให้เดินทางข้ามจังหวัดจะต้องมี ปัญหาการออกเอกสารต่างๆแล้วคนที่จะต้องเดินทางเพื่อทำงานนะคะเพื่อหา หาเงินมามาเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยที่เขาจะไม่สามารถที่จะเดินทางไปทำงานได้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องมี มาตรการที่จะช่วยเหลือโดยเร่งด่วนค่ะ